ที่สุดได้มีโอกาสไปทดลองขับเจ้า BYD Seagull กันแบบเบื้องต้นที่สนามพิราชกิจพัทยา โดยรุ่นที่ขับนั้นจะเป็นรุ่นท็อปที่จีน พอเข้ามานั่งครั้งแรกรู้สึกได้เลยทันทีว่าวัสดุดูดีกว่าที่เห็นในรูปบุนุ่มรอบคัน เบาะนั่งสบายใช้ได้ คนสูง 180 เซนก็ยังถือว่านั่งขับได้โอเค ส่วนอัตราเร่งก็เป็นไปตามที่คิด มอเตอร์ขับหน้า 75 แรงม้า อัตราเร่งไหลมาเรื่อยๆ ขึ้นเนินต้องใช้แรงส่งนิดนึง เราทดสอบอัตราเร่งจาก0ถึง100 ในโหมดสปอร์ตทำได้ที่ 15.18 วินาที พอๆกันกับรถน้ำมันอีโคคาร์เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรแบบไม่มีเทอร์โบ ช่วงล่างถือว่ามีโยนตัวบ้างเล็กน้อย เน้นความสบายในการขับขี่ การเปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูงต้องใช้ความระมัดระวัง เบรกโอเค แต่ต้องใช้น้ำหนักเหยียบช่วงแรกนิดนึง ถึงจะรู้ว่ารถเริ่มชะลอความเร็วลง พวงมาลัยไฟฟ้าอันนี้ถือว่าดีควบคุมง่ายขับในเมืองสบาย รัศมีวงเลี้ยวเพียง 4.95 เมตร แคบมากคล่องตัวสุดๆ BYD Seagull รุ่นล่าสุดที่ขายในจีนมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ราคาคิดเป็นเงินไทยประมาณ 328,000 ถึง 42,000 บาท หากเทียบกับ BYD Dolphin ที่ขายในจีน เจ้า Seagull จะมีราคาถูกกว่าประมาณ 30-34%